สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ โอ๊ะโอ๋ Lifestyle Channel นะคะ วันนี้ลมแรงมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็ได้มีโอกาสออกมาเดินเล่นตามชายทุ่งชายเมืองนะคะ เหมือนที่เห็นเลยนะคะ ก็คือลมแรงจริงๆนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ ต้นหญ้าปลิวไสวเลยทีเดียวค่ะ แต่วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ มาเดินเล่นกันค่ะ และที่เห็นอยู่นี่ก็คือข้าวบาร์เลย์นั่นเองนะคะ ทุ่งข้าวบาร์เลย์นะคะ โอ้ได้ไปนั่งถ่ายใกล้ๆให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะ เขากำลังตั้งรวงสีเขียวสวยงามเลยนะคะ บวกกับแรงลมที่พลิ้วไสวแบบนี้นะคะ สวยงามจริงๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะสีเขียวไปก่อน อีกสักหน่อยก็จะกลายเป็นทุ่งสีเหลืองทองเลยนะคะ เราเดินเล่นต่อมาเรื่อยๆนะคะ ก็มาเจอนี่นะคะ ทุ่งกว้างแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นลานโล่งนะคะ เขาเพิ่งปลูกข้าวโพดนั่นเองนะคะ กำลังเป็นต้นเล็กๆนะ เป็นต้นกล้าเล็กๆอยู่เลยนะ ฝั่งนี้เขาจะชอบปลูกข้าวโพดกันนะคะ ถึงแม้ว่ายังไม่มีความเขียวนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ลมแรงนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ เย็นสบายมากๆเลยนะคะ ไม่ร้อนเลยจ้า ลมพัดพลิ้วนะคะ ทำให้ยอดหญ้าของเราพลิ้วไปตามแรงลมนะคะ สวยงามจริงๆเลยจ้า วันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนที่มีความสุขมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาเดินเล่นนะคะ ชมธรรมชาติสวยๆแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นการรีแลกซ์เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ เราเดินมาสักพักก็มาเจอทุ่งข้าวบาร์เลย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้างหน้าที่เห็นนั้นก็คือรถเก็บเกี่ยวอะไรสักอย่างนะคะ แต่ไม่น่าจะใช่เก็บเกี่ยวข้าวบาร์เลย์นะคะ เพราะว่าเขายังไม่เหลืองสุกดีเลย น่าจะเป็นการเก็บเกี่ยวหญ้านะคะ ไปเป็นอาหารสัตว์ให้น้องวัวหรือไม่ก็น้องม้านั่นเองนะคะ เรามาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้าวบาร์เลย์นะคะ จัดอยู่ในพืชตระกูลหญ้านะคะ มีประโยชน์ทั้งคนและสัตว์นะคะ สามารถทานได้ทั้งคนและสัตว์นะคะ แล้วก็สามารถนำไปทำแป้งนะคะ แล้วก็ทำเบียร์ค่ะ เราชมข้าวบาร์เลย์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราเปลี่ยนมาเดินฝั่งนี้บ้างนะคะ ทางขวามือก็จะเป็นหญ้านะคะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็คือหญ้าฟันสิงโตนั่นเองนะคะ ขาวๆเหลืองๆนะคะ ก็เหลืองๆนะคะ ดอกของเขานะ สามารถไปใส่ไข่เจียวก็อร่อยนะคะ แล้วก็บางท่านก็นำไปสกัดเป็นชานะคะ ในส่วนของใบนะคะ ก็เป็นสลัดได้เลย แล้วก็สามารถกินเป็นผักสดได้เลยนะคะ มีประโยชน์แล้วก็เป็นพืชสมุนไพรด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศมาเดินฝั่งนี้บ้างนะคะ จะได้เห็นหญ้าฟันสิงโตชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าขึ้นเต็มทางเดินเลยนะคะ ใบของเขานะคะ ถ้าอ่อนอยู่ก็จะชันตั้งนะคะ ถ้าแก่ตัวมาก็จะเอนลงตามพื้นดินนะคะ ที่เห็นเหลืองๆก็คือดอกที่ยังอ่อนๆอยู่ที่ยังไม่แก่นะคะ ถ้าแก่ตัวมาก็จะเป็นสีขาวเหมือนปุยนุ่นแบบนี้นะ เบาบางมากๆเลย บอบบางมากๆเลย เวลาที่เจอแรงลมนะคะ ก็จะปลิวฟุ้งไปทั่วอากาศเลยนะคะ สามารถเข้าจมูกได้เลยต้องระวังนะคะ ใครที่เป็นโรคหอบหืดนะคะ จะไม่ชอบดอกนี้เอาเสียเลยนะคะ สามารถทำให้อาการกำเริบได้ง่ายๆนะคะ ดอกขาวๆแบบนี้นะคะ สามารถเด็ดมาทำเป็นของเล่นนะคะ เด็กๆชอบเด็ดมาแล้วก็มาเป่านะคะ แล้วก็จะปลิวฟุ้งไปทั่วตามแรงลมนะคะ เด็กๆจะชอบมากๆเลยนะ สามารถเป็นของเล่นได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นเต็มเลยนะคะ ถือได้ว่าเป็นวันหยุดพักผ่อนที่มีความสุขมากๆเลยนะคะ ได้มาเดินเล่น นะคะ อาบแดดนะคะ รับวิตามินดีนะคะ ที่แดดอ่อนๆ ลมพริ้วๆนะคะ เย็นสบาย แล้วก็สัมผัสความเขียวขจีของทุ่งข้าวบาร์เลย์ แล้วก็ทุ่งหญ้า แล้วก็หญ้าฟันสิงโตนะคะ ตามทางเดินขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เสียดายฝั่งนี้ปีนี้ไม่ได้ปลูกต้นน้ำมันดอกรับสีเหลืองนั่นเอง แต่โอจะชี้ให้ดูฝั่งนู้นเห็นไหมคะ เหลืองๆน่าจะเป็นอีกเมืองนึงนะ เขาปลูกอยู่ฝั่งนู้นนะ เห็นไกลๆนะคะ ฝั่งนี้ปีนี้เขาน่าจะปลูกแค่ต้นข้าวโพดนะคะ เห็นไหมคะ เขายังเป็นต้นอ่อนอยู่เลยนะ สองฝั่งเลยนะคะ มีแต่ต้นข้าวโพดทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเวลาที่เขาขึ้นโตเต็มที่แล้ว โอจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราคงต้องเดินทางกลับแล้วนะคะ ระหว่างทางนะคะ เราก็มาเจอหญ้าฟันสิงโตอีกมุมนึงนะคะ ซึ่งเขาแก่มากๆเลย ไม่มีสีเหลืองแล้วเห็นไหมคะ เพราะว่าเขาแก่กันหมดแล้วนะ ก็จะมีแค่ดอกสีขาวที่สูงมากๆเลยนะ ต้นเขาสูงมากๆเลย แก่แล้วก็สูงมากๆเลย เดี๋ยวเทียบกับมือให้ดูเลยทีเดียวนะคะ ดอกสวยนะคะ แต่ต้นสูงมากๆเลยนะคะ หลายนิ้วหลายเซนเลยทีเดียวนะคะ มีความแก่แต่ก็ยังสวยอยู่นะคะ ขอบคุณทุกคนนะที่มารับชมนะ โอ้ต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวทิ้งภาพสวยๆไว้ทุกคนได้ดูนะ เราถ่ายภาพมาให้ชมหลายๆมุมนะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ